เดิน้นอูหานยออว่าหันวันวักวันจะนอยก่นนอยเอพจเอาเงินนึงมถึงหาพเจอพี่นองจะได้หยูหันปัหาสนซ่ đi ăn là... là... để Chắc để, ở à bỏ, để ở à tiếp, ở à, có... mày sao ก็ว่าแล้วอย่าก็ต้องยมนมือานึ่งันนี้วันนี้ต้องยมคนมอน่งอยากนอยกินฝนกูจะไอเย้าเอามซ้ๆกับผมอ่ะคุเดนนึ่งกุณเยร์นไม่จากต่อกันเถอะ กูบอกว่าเด็กอเนี่อดสิเป็นโตฮกเอาแพอามันเลยว่ากระถูกไม่อดน้ยาน้ยาไดหาผ้าเน่ยน้ำยาไม่หมนเาไม่้ครังไานทานน้ยาู้เลไป่น้ยากแพื้ ไม่เข้ายวยืนยั้ง h ั n ขโมจักตุกไปเลยนะไปเลยนะไปเข้าไปเลยนะรวยวอดนะไปเลยนะไปเลยนะเฮอมาเกือนี่ข้าเป็นนางอยู่ป็นไหนยังมาเกือนนาจิตโตหัวยังะไรข้าหน่อยแต่นี้ chuyện oh, bồ điều sao <laughs> <laughs> tội <laughs>

เื่อนเื่อนเพอฮ้ยวันถูปาไปไปวันจะปลามาวันเี้ยจะอุปาแล้วเอาเมื่อขอเลาะขขาองแตงเน้อ

วันขบปลาวันต้องกูจีเอ็ดนงกูจีวันขับปลาแล้วกัแมนยดีไ่า่สิาใา่ได้โอ้มามาี่สองมามาเน้อเพื่อแทแทงมานั่นฮะพอบเซได้อยาบเอรน้องพอกระได้หนี่มาันนี้มาสองโอ้ยมาเป็นมาด้ยเมื่อเสร็แท้นี่ โอ้ยบ้านเป็นมาเต็มตเซีซามโอ้ยหันมันออกไปแล้วมนอนี่ันออกมาานี้ จอก็มาแล้วบอเมื่อเม้ไหนก็มาออกกล้ออกาี่จักคือกันเขาหนหนองจักคือกันนี่้อจักคือกันก่าบจักานนอรียนไปเเลยอน้มานิมาบวกไเรอาบบอเอาเอบ่เอาเน้อบออีนี้บ่พิษพวกข้ากับปองไม้นอกแล้วป่ พอมักแจงักจอกจวางนเนยนะกนั่นโอ้ลูกเลยแก้วเป็นกำเงืนกรไดเป็นกำแม่กระไดกำหนึง นีโร่บเอาค้ายอกเบิร <tr ition h arta> <t ương ga> ์จ้ะใช่ฝนมาของพีค้ายผีแบบะืมไม่อยวุ่นนะกูชิบังเดก่อนดูบังเดก่อนไม่แก้วอะแม่เก้าไม่เคยใหม่ครั้งหนึ่งนะแม่ก้ว ครับสุดนะครับ <laughs> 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 สะท้องไปใะ่ห้ืชิบสองคือกันอีกส,อส,ออสามใบชิบสองหมดสามเสะท้องชิบสองชิบสองเออ,อ กันด้วยสนัไม่ยางสามสองเลยสามสองไม่ยังไม่คือคักแทมนมนองเออ